พี่น้อง กำลังสะหินใส่ ถนน เส้นทางสิไปโบสถ์ ย่านฝนตก แต่ว่าฝนบ่ตกดอก วันจันทร์ฝนจังสิตกแห้งว่าซั่นว่า เมื่อนี้ไปนี่มันฝนบ่ตก สร้างสักตีแล้วบ่ ฮะ คือบ่ตี บ่ถึงบ่ รุ่นนี้บ่แม่นน้ำรุ่นนี้ต้องย่ำอย่างเดียว ช่วยกันเตรียมงาน คุณพระคุณเณรเก้า เณรเก้าลูกพ่อหลอด เคลียร์มองนี้ ไว้ถ้าต้อนรับพี่น้องผู้มา เสียงกอง มาสอร้องสารพัน <coughs> มองนี้เป็นประลัมพิธี ต้อนรับ ญาติโยม มารอพระคุณเน้นกำลังประดับประดา <coughs> ที่ต้มหลายก็จะต้องหา ดิน มาใส่หาหินมาใส่ เส้นทางตรงนี้ จะ เอาหินมาเทอีกพวงหนึ่ง พวงละ10,000 บาท เอาผู้ใหญ่โล ไปเอาให้ ก็เลยราคาถูก เส้นทางเดินไปหาโบสถ์หาสิม อันนั้นคือลม เอาขึ้นในลูกต้นไม้คือลม ควัน อีกแล้ว วัดเมตตาคุณนังอนุโมทนาสาธุ ค่ะ มาบุญเด้อ โยมวัด23เสียงกวางร้องสารพัน24หล่อพระ คุณแม่กำลังช่วยกันขมักเขม้น มีขมัน ท่ามกลางบรรยากาศขมุกขมัว เอามาใส่เหยียบเหยียบพร้อม เนี่ย เหยียบลง เดี๋ยวเสียวรถตำมาตำตุบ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 
หัวหลอกกันด้วยนะ
มันตั้งบ่ได้มันหนุน หากมันหนุน
ทำไมล่ะต้องการลงได้ลูก
ก็เป็นหยังดอกโลกล้มไว้ก้อนก็ได้ ล้มไว้ก้อนล้มไว้ก้อนก็ได้ ใส่หนาๆเด้อใส่หนาๆรถให้มันเพียงเพียงดีๆคุณแม่นั่นแหละให้มันเพียงเพียงดีๆเพียงเพียงแล้วรถมาต่ำมันมีรถเหยียบนะจุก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 
ใส่รถเหยียบอีก
แม่มันจังสีแนนมันมีรถมันมีต่ำอยู่เอามาให้มันเพียงเพียงจังเสียวออกเด้อเนี่ยเสียวออกมันติดต่ำเนี่ย
มันบางอยู่
มันบางแม่น
มันบางเลยเนาะ
อันนี้เอาไปใส่หม่องมันนั่นพุ่นไปใส่หม่องมันหลุมๆไปนี่ลำขอบนี่ก็ได้เนี่ยมันหนาอยู่เออเอามาใส่นี่อีกแม่นเสร็จแล้วเสียรถมาตำใส่ยักบุ้งจีนึง พี่น้องบ้านโนนงิ้วกำลังช่วยกัน ถ้าฝนตกฝนหยังก็ ง่ายสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้พี่ให้น้อง โอ้ได้มาใส่เสีย ที่ สาธุสาธุ อย่าธงชัยอวสาน เอากล้วยมาถวาย สาธุ แม่นุพินมาเอาบุญเด้อ แม่สมใจแม่สมใจมาเอาบุญเด้อแม่สมใจเด้อ23 24 23เสียงกองร้องสารพัน24หล่อพระ ไปต้อนรับพี่น้อง เงียนเลยเหรอวะเนี่ย เอาไปไว้พุ่นแล้วพ่อ รอเมียนพุ่น ไปไว้รอเมียนก่อน เอารถมาใส่ไปก็ได้ ไปวางเลี้ยงไว้รอเมียนก่อนห้าได้ใส่ เมียนที่ได้เราก็แจ้งเขี้ยมึงนี่ออก สุภเลิกหมื่นปลา นิมนต์เด้อเขาหน่อย นิมนต์ออกแต่ตี 2เลย พี่น้องกำลัง ใส่ เอาไปไว้ทั้งนอกเลย นี่ไว้หลังกุดไว้หลังกุด กุดเงาเนียนไว้หลังกุดเงาแล้วก็ใส่เขามาคนเอา พี่น้องมาซอยกัน บึมบัม อนุโมทนาสาธุการนำพี่น้อง บ่แล้วง่ายได้สองพวงพุ่น <coughs> กาว่าเกียเสมอเสมอเราเสียรถมาบด เคลียร์ตรงนี้ให้ สะอาด แต่ว่าจากว่าต้องเอาไปเด้อจากว่าต้องเอาไป
ครับแบบนี้
ฮะ
ไม่ได้ออกกำลังกายวันนี้
นั่นตัวตรงมาออกกำลังกายเด่น
ที่ดีแล้ว
แมน นอนหลายก็ได้ขี่ข้าม คันอยากคันมักนอนนี่ไม่ยุ่นนอนอยู่บ่ได้ดิ กลับบ้านบ่ได้ เอารถมาใส่พอทิน คณะคุณพ่อ ช่วยกัน
มันเดี๋ยวนั้นห่ออีกดี
เฮ้ยโผยิ้มเนี่ย เฮ้ยโผ
ยิ้มบ่เป็น เดี๋ยวยิ้มยาก
พ่อบุญ พ่อโผ พ่อพา พ่อใหญ่ไหว แคนใหญ่ มาฟังแคนใหญ่ สายละน้ำ นี่เด้ เอามาลงเนี่ย เอา บ่เอาลงติ ที่เอาลงก็มาจอดนี่ก็มาลงนี่
อันนั้นจันทว่าไม่มุกกองนี่นั่นเอาไปแทน
ไม่หยัง
ไม่สอง